มาถึงช่วงทั้งเด็ดทั้งโดนครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นเคยเริ่มกันที่เรื่องของคุณกิตตินันเห็นว่ามีเรื่องเกี่ยวกับคนดังในออนไลน์
ครับ ใช่ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับช่างแกะสลักรองเท้าแตะนะฮะ
อ่ะฮะ เหรอฮะ
ที่โด่งดังมากๆในสังคมออนไลน์ก็คือมีการแชร์รูป
อ๋อผมเคยเห็นแล้วที่เป็นรองเท้าแตะอ่านันยางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แกะแกะพื้นรองเท้าเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเขาเป็นใครครับ
นั่นก็คือคุณเดียวนะครับ สันติศักดิ์ตนานุสรณ์นะครับเป็นชาวพัทลุงวัย
อืม
ยี่สิบเอ็ด ปี จากเด็กเกเรจนถูกจับกุมในข้อหาเสพยาเสพติด
อืม
ก็สำนึกกับตัวกับใจหวังจะสร้างอาชีพ โดยมีรุ่นพี่นักโทษช่วยสอนวิธีการทำเป็นเวลา หนึ่ง เดือน
อืม
จนได้ลายสลักที่สวยงามอย่างที่เห็นเลยนะฮะ ต่อมาเขาจึงเริ่มสร้างรายได้ในเรือนจำด้วยการแกะให้แล้วไปขายกับนักโทษด้วยกันนะฮะ
อ๋อเหรอ
พอพ้นโทษออกมาจึงแกะสลักโชว์ครอบครัว แต่พ่อของเขากลับนำขึ้นไปโพสต์ขายบน Facebook คู่ละ สามร้อย บาท จนโด่งดังชั่วข้ามคืนในเวลาต่อมา
อุ้ยแต่รองเท้าเขาสวยจริงๆนะเออแบบโอ้โหผมผมเห็นแล้วแบบอยากสนับสนุนมากครับอย่างนี้ถือว่าเป็นงานฝีมือที่แบบ
สวยนะฮะ อืมครับผม
handmade
ใช
อาจจะถ้ามีลายแปลกๆเนี่ยอาจจะเป็นคู่เดียวในโลกเลยก็ได้นะครับ
่ อืมครับผม
ต่อกันด้วยเรื่องของผมครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่พิมพ์
อื
ยุคดิจิทัลก็คือคุณครูนั่นเองครับแต่ผมมีคุณครูคนหนึ่งที่เขาดังในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ
มครับ ครับ อือหือ
นั่นคือคุณครูนกเล็กครับ
โอ้
จีรภัทร์สุกางโหงครับ เป็นคุณครูโรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารครับผู้ผลิตคลิปอันโด่งดังทาง
อื ม
YouTube อย่างโฆษณาขายสารส้ม
เอ้ยเคยเห็น เคยเห็น
อ่าที่เป็น
ตลกมาก
ที่เป็น
เด็ก
เด็กผู้ชายคนหนึ่งถอดเสื้อแล้วมีเด็กคนหนึ่งที่คล้ายๆคุณนินิวเป็นนินิวน้อยเออมามาเสนอให้ให้ใช้สารส้ม
เออ เออ จำได้ว่าช่วงนั้นนี่มันเป็นช่วงละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพกำลังดังนะ
อาใช่นะครับก็ดังกันไปโดยเขาเชื่อว่านะครับการนำเสนอสื่อสมัยใหม่เนี่ยมาช่วยในการสอนเป็นการปรับตัวตามยุคสมัย
เอ่อฮะฮะ เออ
ซึ่งตนเองนะครับก็แต่งเพลง เองทั้งหมดเลยแล้วมีสามีเป็นคนถ่ายทำมีนักเรียนและก็ครูเนี่ยมาร่วมกิจกรรมการแสดง
อืม อืม
เมื่อเด็กๆเห็นก็ชอบใจครับแล้วก็ เขาก็บอกว่าอยากให้มีคนเนี่ยช่วยทำสื่อแบบนี้เยอะๆเด็กไทยจะได้มีภูมิคุ้มกันแล้วก็เป็นคนดีขึ้น
เออ อืม ครับผมจริง
ก็จริงนะฮะเพราะว่าสื่อในโซเชียลออนไลน์เนี่ยเราก็เห็นว่ามีสองด้านจริงๆ
เออ อืม
ทั้งด้านที่ดีและด้านที่โอ้โหไม่น่าเลยนะฮะแต่เดี๋ยวนี้เด็กส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
อ่าไม่ใช่ส่วนใหญ่บางส่วนเนี่ย
เออ
อยากจะเป็นเน็ตไอดอลก็ไปโอ้โห
อืม
ผู้หญิงนี่อลามมากเลยนะครับ
ถ่ายอวดอะไรก็ไม่รู้
ใช่ครับบางทีคือผมว่าบางทีเราก็ต้องทางผู้ใหญ่เองก็ต้องหาอะไรอะไรที่น่าดูให้เด็กดูแล้วมีความรู้สึกชอบรู้สึกว่าอยากทำตามด้วยนะครับ
เยอะแยะ เออ ครับ ครับผมมาเรื่องต่อไปนะฮะ ไปกันที่ประเทศญี่ปุ่น ไปกันที่ท่าอากาศยานคันไซนะฮะ
โอ้ผมเคยไป
ใช่ฮะที่โอซาก้า ตอนนี้มีงานงานหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจสำหรับคนที่เดินทาง
อ่า อะไรครับ
เป็นงานเกี่ยวกับอาหารการกินครับ
อ๋อเหรอ
ไปดูกันเลยฮะว่าเป็นเรื่องอะไร อ่า เมื่อทางด้านของสนามบินนี้นะฮะเอาใจนักท่องเที่ยวด้วยการจัดโชว์แล่ปลาทูน่าให้ได้ชมกันสดๆพร้อมทำซูชิ
เฮ้ย
โดยพ่อครัวจากร้านซูชิสายพานไดกิซุยซันนะฮะเขาบอกว่าหวังจะให้ชาวต่างชาติได้เข้าใจถึงเสน่ห์ของอาหารญี่ปุ่นโดยการสาธิตดังกล่าวนะฮะจะมีขึ้นที่อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศไปจนถึงวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ สิ้นเดือนเนี้ย
ใช่ครับโดยแสดงวันละสามรอบคือ สิบเอ็ดโมงเช้าบ่ายโมงแล้วก็บ่ายสามโมง
โอ้โห ไปทันไหมเนี่ย
ผมโอ้ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ไม่แน่ถ้ามีมีตั๋วเนี่ยไปไปพรุ่งนี้เลยยังทัน
ไปพรุ่งนี้เลยจริงๆสนามบินในเมืองไทยอย่างสุวรรณภูมิก็น่าจะมีสาธิตแบบนี้บ้างนะอาหารไทย
สาธิตโชว์ผัดไทย อะไรประมาณนี้โชว์ทำทำขนมจีน
เออ น่าสนนะฮะ เออครับ
เออบีบเส้นบีบเส้นโชว์นะครับ ของผมนี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบันเทิงเกาหลีครับเขาบอกว่ามีสิบหนุ่มที่แบบว่าเท่จริงๆแต่คนโหวตเนี่ยคนที่บอกว่าเท่เนี่ยปกติเนี่ยเราจะได้ยินเป็นผู้หญิงโหวตใช่ไหมอันนี้เป็นผู้ชายครับ
ครับ อืม เออ ใช่ โอ
มาดูหนุ่มเท่ในมุมมองของผู้ชายกันบ้างว่าสิบคนเนี่ยมีใครกันบ้างครับ
้ โอ้โห ฮะ
ก็เริ่มจากคนนี้เลยครับ อันดับสิบครับเป็นของยูแจซอกครับ
อืม
รองลงมาก็คือโจอินซอง
เออ
อันดับแปดครับฮวางจองมินครับอันดับเจ็ดซองคังโฮ
อือฮึ เออ
อันดับหกวอนบิน อันดับห้าชเวมินชิก
อืม เออ
อันดับสี่จางดองกร
อือฮึ
อันดับสามจองวูซอง
เออ
อันดับสองชาซึงวอน และอันดับหนึ่งก็คือ
เออ
ฮาจองวูครับโอ้โห
อ๋อครับผม
นะฮะแต่ละคนนี่คือถ้าไปดูอ่ะเอาผมพูดจริงๆเนี่ยนะเห็นเห็นเห็นในรูปนะครับจะแตกต่างกับผลโหวตของผู้หญิงมากเพราะผลโหวตของผู้หญิงจะแบบว่าแนวแนว
อืม เออ เออนั่นแหละสิ อืม
คืออย่างที่เราเห็นในใน music K-pop อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหหน้าตาแบบบางคนนี่ก็คล้ายกับผู้หญิงเลยอะไรอย่างงี้นะแต่ของผู้ชายนี่แบบโอ้โหเน้นแบบดูดู
อ่าใช่ ครับ
smart
อือฮึเออครับผมปิดท้ายนะฮะไปดูการแข่งขันจูบมาราธอน
อืมครับ จูบมาราธอน
ใช่ครับเห็นแล้วแทบอยากจะเมื่อยแทนอ่ะ
เดี๋ยวนะจูบมาราธอนก็น่าจะปกติเนี่ยในบ้านเราก็มีไม่ใช่เหรอเออ
ไม่ปกติฮะใช่ฮะอันนี้พิเศษกว่านั้นนะฮะ
พิเศษกว่านั้นยังไงครับ
ไปดูกันเลยฮะเมื่อทางด้านของการแข่งขันที่มหานครฉงชิ่งนะฮะจูบมาราธอนเนี่ยฮะตามสโลแกนที่มีชื่อว่าส่งรอบจูบแสนหวานแก่คนรักเพิ่มความพิเศษคือนอกจากจะต้องจูบกันแล้วนะฮะ
อืม ให้ทำอะไรครับ
ยังต้องทำท่าทางพิสดารตามที่ผู้จัดกิจกรรมกำหนด
ท่าทางพิสดารเหรอ
ก็มีทั้งยืนจูบโดยให้ทั้งสองคนใช้ขายืนเพียงข้างเดียวและก็ท่าอื่นๆรวมทั้งหมดเจ็ดท่าด้วยกัน
อืม โอ้โห ในภาพนี่ผมว่ามันคุ้นๆมาก
นั่นน่ะสิฮะแต่หลังจากเริ่มการแข่งขันไปสักพักก็เริ่มมีคู่รักที่ทนต่อความยากไม่ไหวยอมแพ้ออกไป
อื
สุดท้ายเหลือคู่รักขาอึดทำได้ครบหมดทุกท่าในเวลา
ม
ห้าสิบหก นาทีก็ได้รับรางวัลชนะเลิศกันไป
โอ้แต่แต่ละท่านี่ผมว่า <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่จูบแล้วนะฮะน่าจะเป็นอย่างอื่นแล้วนะฮะ
นะฮะมัน มันแปลกๆนะครับ ครับผม
ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่อง อาร์ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ